สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ หรือ POSPOS นะครับ จะมาทำคลิปนะครับ แนะแนวนะครับ แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ เวลาเราพูดถึงโปรแกรมขายหน้าร้านนะครับ โปรแกรมผู้จัดสต็อก มันก็จะมีโปรแกรมชื่อว่า POS นะครับ หรือ POSPOS นะหรือ POS ก็ได้ ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำแอปนะครับทำโปรแกรมขายหน้าร้านที่ชื่อว่า POSPOS หรือ POSPOS นะครับ ซึ่งอย่างแรกก่อนในคลิปเนี่ยก็จะมีการพูดว่า เออ เฮ้ย มันมีเอ่อ POSPOS หน้าตาเป็นยังไง มันคืออะไรนะครับ มันก็คือโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งซึ่งสามารถรันอยู่บนเครื่อง Windows ก็ได้ อย่างกรณี Windows เนี่ย เราจะรู้ว่า เอ้ย โปรแกรม POSPOS เรารันอยู่บน Windows หรือเปล่า สังเกตตัวไอคอนนี้ ถ้าเราเจอไอคอนเนี่ยก็คือไอเนี่ยเป็นเวอร์ชัน Windows นะครับ คราวนี้มันก็จะมีเวอร์ชัน Android ด้วยนะครับ ก็คือตัวเครื่อง บางคนบอกดูเครื่องก็จะรู้ได้ไงว่าเป็น Android หรือ Windows ผมจะพามาดูนะครับ ก็โอเค โอเคครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นกรณี Android เนี่ยก็สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็น Android เครื่องเนี่ยเครื่อง Android Touch Screen นะครับส่วนมาก Android จะเป็น Touch Screen หมด ก็จะมีไอตัวเมนูเงี้ยนะครับเนี่ยจะเป็น Android ก็คือพูดง่ายๆไม่มีโลโก้เจ้าตัว Windows นะครับ ก็จะเป็นลักษณะปุ่ม เวลาเราเปิดโปรแกรมนะครับ อ่า ก็ไม่ยากครับ Android Touch Screen ก็คือพูดง่ายๆเหมือนมือถือ Android กดเข้าไปที่โปรแกรม POSPOS นะครับ อันนี้คือโปรแกรมนี่ Android อ่าผมจะลองขายดูนะครับ อย่างโปรแกรม POSPOS ของผมนะครับนะมันก็จะเป็นอ่ามันจะมีส่วนงานต่างๆ ซึ่งผมจะทยอยนะครับ อธิบายอ่าเป็น step step เป็นขั้นๆไปนะครับ ตั้งแต่ตัวอย่างการใช้งานขายทั่วๆไปนะกดชำระเงิน แล้วเดี๋ยวเราจะมาสร้างสินค้าพาสร้างสินค้าแล้วก็การเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์นะครับ ซึ่งเครื่อง POS บางรุ่นก็จะไม่มีเครื่องพิมพ์ในตัว เครื่อง POS บางรุ่นก็จะมีเครื่องพิมพ์ในตัว โอเคไหมครับ ซึ่งโอเคแหละ เราสามารถที่จะซื้อเครื่องพิมพ์แยกนะครับ ซื้อเครื่องพิมพ์ที่ติดตั้งรวมกันอยู่เลย ซึ่งวิธีการเลือกเลือกยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไป แต่ในคลิปเนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับ ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าไอ้เครื่อง POS เนี่ยมันสามารถที่จะรันได้ทั้งบน Windows Android จริงๆ สามารถทาง POSPOS เองเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่สามารถรันทั้งบน iPhone ก็ได้ iPad ก็ได้นะครับ เป็น native app เลยคำว่า native app คืออะไร ก็คือเป็นแอปที่เราสามารถดาวน์โหลดจาก App Store หรือจาก Google Play ก็ได้นะครับ แล้วก็มีความเร็วที่มากกว่าเว็บนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถรันอยู่บนผู้อุปกรณ์อย่างเช่น Android Tablet ก็ได้นะ Android มือถือก็ได้ เอาล่ะสำหรับคนที่คิดว่าคลิปคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเอ้ยฉันอยากจะลองหัดใช้ฉันเริ่มเริ่มต้นยังไงนะครับ ทาง POSPOS เองทาง POSPOS เองนะครับหรือ POS POS เนี่ยจะมีทีมงานที่พาสอนนะครับ จริงๆเรามีเขาเรียกว่า Account นะครับ หรือบัญชีที่สามารถให้ผู้ใช้งานทดลองเล่นได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ หรือถ้าเกิดไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ทักมาทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท ไซน์ พี โอ เอส พี โอ เอส ก็จะมีเจ้าที่นะครับ สามารถที่จะแนะนำรีโมทเข้าไปสอนการใช้งานได้ แต่ว่าขอว่าแนะนำว่า ให้ติดต่อมาช่วงวันธรรมดานะครับ ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ซึ่งจะเป็นวันที่เราพอที่จะสามารถสอนได้ และเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะเป็นลักษณะของคอย support เวลาที่ทางร้านค้ามีปัญหามากกว่า แต่ถ้าเกิดเอาแบบสบายๆก็คือช่วงเวลาทำงานเนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเจ้าที่เนี่ยจะพารีโมทพาสอน พาลองสาธิตการเพิ่มสินค้าเข้าไปเลยนะครับโอเคในคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ยังไงก็รบกวนนะครับกดกดกระดิ่งนะครับกด subscribe นะครับเพื่อจะได้ชมคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาเอาเครื่องพิมพ์มาให้ดูเลยแล้วก็ลองพิมพ์ให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ